ถ้ามานะอย่ามาสักกับเมฆนะ
ทำไมพี่ทำไมอะพี่
โอ้โห ออกหน้าประชาชนเยอะแยะไปหมด
นิกนิก นิกสักกับเมฆมาเนี่ยนิกยังไม่รู้อยู่เลยว่าทำไม
คุยหลัก สามเหลี่ยมนี่แฟนสามคนหรือว่าอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สามเหลี่ยม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
นี่แวะมาให้ช่างเมฆเขาดูอาการให้ที่ขาโดนท่อมาโดนท่อ
โดนท่อหรือว่าโดนกล้วยทอดนะพี่ ไอ้ขโมยกล้วยทอดแล้วโดนป้าเขาเอานี่ไอ้นี่หรือเปล่าพี่
ประสบการณ์พี่น้อย
อ๋อ
ถ้าเกิดแว้นแต่เด็กนะ
โอ้พี่ พี่ไม่เคยนอนขี่เวฟอะไงพี่ พี่ก็เลย พี่ก็เลยไม่นี่ไง
คืนนี้มันต้องเจาะออกฮะ
นี่ไงพี่ นี่อ่ะพี่ปอ พี่ดูเห็นปะ เดี๋ยวมันจะแฟบเลยพี่ แล้วมันจะหายไวมาก แล้วสีสักพี่จะไม่เป็นไร อย่างเงี้ยถ้าเราเจาะออก อ่ะน้องๆพวกสายแว้นนะครับ ผมว่าเขารู้แหละ แต่บางคนกลัว เนี่ยเจาะน้ำออกไปเลย แล้วก็น้ำเกลือฉีดให้สะอาดนะครับ
อย่าว่าแต่น้องเลย
เจาะน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งก็จะกลายเป็นผิวบางๆแบบนี้
นี่กูยังกลัวเลยเนี่ย
เจ็บไหมพี่
เจ็บใช้ได้แต่ได้อยู่ครับโอ้ย
แหมโดนเมียตีมาป่ะไม่รู้ แล้วมาบอกว่ามอไซค์
เมียวเหล็กทาบ
Nope. ไม่ให้ออกจากบ้านอ่ะเดี๋ยวพี่ดูพอเราลอกออกเห็นเห็นสีป่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ดูนะแป๊บเดียว
โอ้โหนี่มึงลอกอย่างนี้เลยเหรอพี่เมธ
ลอกเลย มันบางนิดเดียวพี่ มันออกบางๆอย่างนี้เลยพี่ แล้วเดี๋ยวพี่ดูนะแผลพี่จะหายไว พี่จะไม่ต้องกลัวว่ากูจะใส่เกงยีนได้ป่าวะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเอาน้ำเกลือฉีด แล้วเดี๋ยวพี่ดูรอยสักที่ไม่มีหลุดเลย
เฮ้ยเหงื่อออกเต็มจักแร้เนี่ย
นี่ โอเพียเอาพี่ดูเสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วใช่ป่ะ จะบอกว่าที่มาเนี้ยไม่ได้มาเจาะแผลอย่างเดียวนะฮะ
ครับผม ครับผม
อ่ะตบมือให้ช่างเมฆก่อนขอต้อนรับ เออ
เออเมกแททูเฮาเย
เออ้
แค่นี้แหละพอจบเทปนี้
ก็ผอมลงป่ะวะ ดูดม้า
เออไม่ไม่ครับพี่
<laughs> นี่ว่าช่วงโควิดว่าง
ไปไม่ถูกเลยนะพูดอย่างนี้
ผอม นี่แฟนก็ผอมเหมือนกันนะ
ครับผมแย่งกันดูดพี่
<laughs> คือวันนี้วันนี้ต้องบอกงี้
ครับผม
อ่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยคลิปล่าสุดที่เรามาหาเมฆเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมมีโอกาสได้เจอน้องนิกคุณาธิป
ครับผม
น้องนิกเนี่ยสักอยู่
ครับ
แล้วก็วันนั้นเองก็บอกนิกเฮ้ยนิกนิกเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยขอถามเรื่องรอยสักนิกหน่อย
ครับพี่
แล้วก็วันก่อนนี่ก็อาทิตย์ที่แล้วมั้งโทรหาเมฆเมฆบอกพี่พี่พี่นิกกำลังจะมานิกกำลังมาพอดีวันนี้ผมว่าเฮ้ยจริงเปล่าก็เลยโทรหาน้องนิกเขา
ครับผม
น้องนิกบอกได้เลยครับพี่คือทำตามที่สัญญากันไว้
ได้เลยครับ สุดท้าย
นะฮะ
ไม่ได้คุยกับนิกคุยกับแฟนนิก
คุยกับมึงเมียละเอาคุยกับแฟนนิกเหรอเฮ้ยแฟนนิกมาด้วยเหรอวะ
เอ้ย
คนแก่หรือว่าเด็กวะ
สรุปไม่ได้คุยกับนิกนะครับ คุยกับพี่พศ
อ่ะ อ๋ออ๋อวีพจน์อานนท์เหรอ
ครับผม
เฮ้ยเขาคืนดีกันแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็ต้องรอดูใครอยากรู้รอดูนะ
เพราะว่า ในที่สุดนิกก็บอกได้พี่ผมยอมพี่แล้วกัน เอา
พี่พศไม่เกี่ยวกับผมนะพี่ปอเนี่ย
เอาเสียงปรบมือต้อนรับนิกคุณาธิป
ครับ
เรียกว่าดี <laughs> นิกแม่งงงเอาไงวะเนี่ย
เสี่ยงเสี่ยงคดีความแล้วเนี่ยพี่
เออ
อยู่ดีๆเรียกขี้ใส่บ้านด้วยกันอ่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องรอยสักของนิกกันซึ่งอ่า ไอ้เมฆสักให้นิก
อยู่ดีๆเข้ารายการดื้อๆอย่างนี้เลยรายการอะไรวะเนี่ย
แค่ สักทั้งตัวแล้วเปล่า
ผมว่า
กี่เปอร์เซ็นต์
เกือบทั้งตัวแหละพี่แต่ตอนแรกอะมีมาหน่อยนะ
เออ อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวขอใส่ไมค์กันแวบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกลับมานะฮะมาเปิดรอยสักนิก
ครับผม
คุณาธิปเย
Yeah!
้ เอามา
เล่นเล่น
มาคุยกับนิกนิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สบายดีน้อง
สบายดีครับพี่สบายดี
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ
เอาแล้วให้ผมเข้ามาทำไมวะเนี่ยให้ผมเข้ามาทำไมวะ
energy เยอะ
แม่งดูกัญชามาป่ะครับ
ไม่ครับพี่ นิดนึงเมื่อกี้โดนไปหลุมหนึ่ง
ฮะ
สบายเลย
พูดอย่างนี้เลยเหรอพี่
ก็บอกเราไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเราแพ้
คืออย่างนี้ต้องบอกไว้ก่อนคือทุกคนก็ต้องเห็นหน้านิกเนี่ยจำได้
ครับ
คือต้องเริ่มจากการที่เข้ามาเป็นนักแสดงในวงการตอนนี้ก็มี YouTube ช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยคือยอด
ใช่ครับพี่
Subscriber เนี่ยหลักล้านอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นไงบ้างฮะกับช่องนี้
happy ครับผมตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยเราจะไปคอนเทนต์ไหนต่อ
ปกติแล้วเนี่ยช่องนี้นิกทำอะไรเป็นพิเศษเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
เอ่อแต่ก่อนเลยคือผมทำเป็นแบบเอ่อชีวิตส่วนตัวของผมเลย
คือไลฟ์สไตล์เลย
ใช่เลยพี่แล้วก็
ชอบอะไรก็อย่างนั้นอืม
ใช่แล้วก็ตอนนี้ผันตัวเองเปลี่ยนมาเป็นช่องคู่ทำทำเป็นช่องคู่กับแฟนเลย
อ้าวทำกับใครอ่ะ อ๋อกับแฟนคุณน่ะเหรอแฟนคุณไหนครับ
ครับผม
เฮ้ยเอา
<laughs> คนปัจจุบันพี่ปัจจุบัน
ปัจจุบันปัจจุบันนะ
ปัจจุบันเลย
เออแล้วเป็นไงครับตกตกลงผมยังงงรสนิยมของคุณอยู่ตกลงชอบคนมีอายุมากกว่าหรือว่าชอบเด็กกว่าครับ
เออหลังไมค์ดีกว่าพี่เนี่ย <laughs>
<laughs>
ครับผมก็อ่าเสน่ห์ต่างกันครับผมอ่า
อ่าเอองั้นถามหน่อยว่าการที่เราเอาแฟนเราอ่ะคนที่มาคบกันเนี่ยมาทำด้วยเนี่ยนี่ผมมองสองอย่างนะ
ครับ
อย่างแรกเลยมันก็ดูมีสีสันมากขึ้น
ใช่
แต่อย่างที่สองเนี่ยผมว่าสาวๆอ่ะซับช่องคุณเยอะ
ครับ
เขาชอบคุณอยู่แล้วกับการที่คุณเอาแฟนเข้ามาเนี่ยมันมีผลเสียหรือเปล่า
ครับ เอ่อแรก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 ๆก็จะมีมีบ้างครับอ่าแฟนแฟนคลับแบบก็จะแบบไม่ไม่ค่อยเข้าใจก็จะมีแต่ว่า
อืม คือไม่ปลื้มแหละอยู่ดีเอาผู้หญิงเข้ามาแล้วเป็นแฟนคุณด้วย
ใช่แต่ อ่าใช่แต่ว่าตัวตัวผมเองผมจะเป็นคนแบบเหมือนชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเล่นหนังเริ่มอะไรคือเวลาผมมีแฟนมีอะไรผมก็จะแบบไม่ได้ปิดอะไรเงี้ย
ครับ โอเค
คือเป็นคนเปิดเผยตลอด
แล้วก็สรุปบวกนะสำหรับการที่ตกลงสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนเข้ามาแจมด้วยในในช่อง YouTube คุณเนี่ย
ครับผมบวก
บวกนะ
บวกเลยดีเลยแต่ว่าปัญหาที่เกิดมันก็จะแบบเวลาการทำงานไงพี่แฟนกันเวลาแบบเรางอนกันหรือเราแบบทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ่า โอเค ยังไงยังไง เออ
การทำงานมันก็จะแบบลำบาก
มันก็มีบ้างเนาะ
มีบ้างมีมีเยอะเลยด้วยพี่ใช่ใช่
ธรรมดา <laughs>
วันนี้ยังมีเลยเนี่ยได้ข่าวมา
เอ้ยไม่ต้องพูด
แล้วแล้วสักเยอะๆนี่แฟนชอบไหม
<laughs> ตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นคนแบบไม่ชอบคนมีรอยสักเลย
อ๋อเหรอ
ผมเป็นคนแรกที่แบบเออเป็นแฟนเขาที่แบบเขาคุยด้วยอ่า
มีรอยสักเหรออ่าแล้วตอนนี้ก็น่าจะโอเคนะชอบ
โอเคฮะชอบ
วันนี้มาสักเพิ่ม
ใช่ทุกวันนี้มันจะตามมาสักด้วยนะตอนแรก
อย่างนี้แฟน เอ้ยจริงป่ะแล้วเขามีรอยสักป่ะ
จริง ไม่มี
อ๋อเหรอแล้วเขาจะสักอะไร
เขาเป็นแบบเล่นเล่นพวกโฆษณาพวกอะไรเงี้ยมีรอยสักก็แบบก็จะไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยใช่แต่แต่ตอนนี้มันเริ่มดูรอยสักแล้ว
อ๋อ อาจจะติดหน่อยอะผิวมันอาจจะแบบนะ อ๋อเหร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 ออ่าแต่เชื่อพี่ถ้ามานะอย่ามาสักกับเมฆนะ
ใช่ ครับ ทำไมอะพี่ทำไมอะพี่
โอ้โห ออกหน้าประชาชนเยอะแยะไปหมด
นิดนิก นิกสักกับเมฆมาเนี่ยนิกยังไม่รู้อยู่เหรอว่าทำไม
คุยหลัก
เอาจริงๆ
โดนป้ายยาโดนป้ายยาพี่
เฮฮาดีพี่เฮฮาดี
โดนป้ายยาครับ
ที่เนี่ยบอกกันเลยว่าช่างนี่ top top นะยกเว้นเจ้าของร้าน
ชอบชอบชอบ
เอามาเปิดรอยสักนิก
ครับพี่
สักครั้งแรกอันนี้อย่าสักครั้งแรกเลยชอบรอยสักเพราะอะไรก่อนเออ
ชอบรอยสักเพราะอะไรจริงๆตอนตั้งแต่เด็กครับพี่เหมือนเวลาเราดูหนังดูอะไรเงี้ยเวลาเห็นคนมีรอยสักเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาเท่จังเลยอะไรเงี้ยอยากอยากมีตั้งแต่เด็กอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม เออ ครับ สักครั้งเท่าที่ผมรู้เนี่ยเป็นงาน cover ซะส่วนใหญ่ด้วยถูกต้องป่ะสักครั้งแรกเนี่ยลายอะไร
ตอนแรกผมเป็นสามเหลี่ยม
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้เลยแต่ว่าพี่เมฆกบไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อสามเหลี่ยมหมายความว่า
เนี่ยฮะเป็นสามเหลี่ยมตอนนั้นสักคู่กับแฟนตอนนั้นมันเป็นช่วงที่สามเหลี่ยมมันฮิตนะพี่เนาะสามเหลี่ยมตอนนั้นนะสักคู่กับแฟนอ่ะตอนนั้นอ่ะ
นี่นี่นี่แฟนคนไหนฮะแฟนคนไหนครับแฟนคนไหนครับ
<laughs> แฟน
แฟนคนไหนครับ
ไม่เอ่ยถึงเขาดีกว่าพี่ <laughs> พี่เมฆก็รู้จัก
อ๋อ
อะไรเข้าบ้านตลอดเลยอ่ะ
<laughs> เขาอันนี้ดีกว่าคนที่เคยเป็นข่าวว่า
ไม่ไม่ไม่ฮะคนละคนละ
อ๋อไม่ใช่อันนั้นคือก่อนหน้านั้น
ใช่
อ่า
เขาเป็นศิลปินนะครับผม
อ๋อเป็นศิลปินสักเหมือนกันเลยเหรอ
สักเหมือนกันเลยแต่ของเขาของผมเนี่ยเป็นทึบของเขาจะเป็นแบบ
อ่า
โปร่งโปร่งนะเป็นลายเส้นเอาลายครับพี่
เป็นแค่อ่าเป็นโป่งๆไง อ่าครับพี่
อ่ารูปแรกก็คือรูปสามเหลี่ยมตรงนี้
สามเหลี่ยมตรงนี้ครับพี่
นะแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าพอเลิกกับแฟนเราก็เลยจะมาทับมันถูกป่ะ
ยังพี่นานมากเลย
อ่ะโอเค
ผมทิ้งไว้หลายปีมากเลยนะ
อยู่นานอยู่นานนะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ไม่ได้คิดอะไรฮะ
มีก็มีไปไม่เป็นไร
มีก็มีไปใช่
อ่ะแล้วจากตรงนั้นไปไหนต่อ
มาตรงอกแต่ว่าตรงอกนี่เป็นตอนนั้นพี่เมฆเรียกกาบกาบมะพร้าว เป็นปีกผมตั้งใจจะสักเป็นปีกพี่
โทษนะดูหน่อย
ถอดเสื้อเลยไหมถอดเสื้อไหม
โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะใคร
ไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากเห็น
พี่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ดังนี้ถอดเสื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโชว์เดี๋ยวค่อยโชว์
เดี๋ยวรูปให้เดี๋ยวรูปให้เดี๋ยวรูปให้
เดี๋ยวโชว์ซิกแพคเดี๋ยวโชว์ซิกแพคเดียว
เออเดี๋ยวค่อยโชว์อ่าโอเคตรงนี้นะโอเค
มันคือปีกพี่ไม่ใช่กาบมะพร้าวแต่แค่เอา
กาบมะพร้าวเหรอพี่
เอาเป็นปีกถูกเผาแล้วกัน
อืมมันเป็นปีกแบบค่อนข้างเน่า
อ๋อแล้วเมฆมาทำทับให้
ทับเป็นทั้งชิ้นเลย
ทับทับเป็นชิ้นเดียวทั้งแผงเลยพี่ทั้งแผงเลย
อ๋อคือนี่ชิ้นใหญ่อ๋อโอ
ใช่เป็นชิ้น
พี่ชิ้นใหญ่ทั้งแผงเลยไงพี่
เค นี่โทษนะโทษนะเป็นนกฮูกอะครับ
เออเป็นนกฮูกครับพี่
อ่ะแล้วไอ้ที่อกเนี่ยแล้วทำไมถึงสักเป็นปีกตรงนี้
เกือบจะพูดว่ากาบมะพร้าว
มันเริ่ม <laughs> มันเริ่มมันมันเริ่มจากแค่เราอยากมีรอยสักอะพี่นึกออกไหมคือเรายังแบบค้นตัวเองไม่เจอว่าแบบเราชอบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่อยากมีรอยสักอะไรเงี้ย
เออเออ อืม แต่ก็ถือว่าตรงอกสมัยก่อน
ใช่พี่
ต้องเป็น
ก็ใหญ่นะ
ผมก็ผมก็
ใหญ่
กับสำหรับคนอยากมีรอยสักอ่ะ
ช็อกนะ แล้วประเด็นคือสักข้างเดียวด้วยไงพี่
ครั้งเดียวปี
เป็น
อ๋อเออเออ
ครั้งเดียว
เป็นเป็นข้างเดียวด้วยนะแต่ก็ใหญ่เท่านี้แหละเท่าฝ่ามือนี่เลยแบบดำๆตรงนี้พับอย่างนี้เลย
เออ แล้วทำไมไม่เอาสองข้างไปเลยวะปีกก็ไหนๆก็ไหนๆ
มันไม่แนวพี่ตอนนั้นมันไม่แนว
อ๋อมันต้องข้างเดียว
ข้างเดียวนะตอนนั้น
อันนั้นเป็นสีหรือเป็นขาวดำ
ขาวดำครับ
เอ้ยแล้วไอ้ไอ้เหลืองๆข้างในมันคืออะไรวะเว้ย
ดำปีเลย
ลึก
ผมเอาผมเอาสีกรีดให้สีดำที่มันดำโหมันดำมากพี่มันดำปีเลยต้องการที่จะแบบทำให้มันหายไปบางส่วนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคุณเอาเหลือง โอเค โอเคเหมือนลงรองพื้นอ่ะ
ใช่ครับพี่คล้ายๆแบบนั้น
อ๋อคุณเอาเหลืองเอาเหลืองลงก่อนแล้วค่อยทับมาอีกทีหนึ่ง
ผมใช้เป็นสีครีมเป็นสีเทาอ่อนครับ
อ่านี่นี่
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับพี่
เทคนิคนี้ต้องบอกนะต้องเป็นช่างที่อยู่ในวงการมานานนะถึงจะรู้ไอ้เทคนิคอะไรพวกนี้
ใช่ครับพี่ ครับผม ขัดแย้งกันตอนแรกมาก
<laughs> กูชมมันต้องต้องแบบชมมั่งด่ามั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
โอเคโอเคโอเคครับผมครับผม
เพราะเดี๋ยวจะไม่ให้หาคนมาให้สัมภาษณ์ <laughs> โอเค
โอเค
อ่ะเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับนิกครับ
ๆอกเสร็จแล้วก็มานี่พี่วันครบรอบ
ต่อครับเนี่ย ครบรอบคนคนไหนเนี่ย
ตรงเนี้ย ฮะ
คนไม่คนคนสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหม
คน คือทั้งหมดที่สักอ่ะคนเดียว
อ๋อเห
สามเออ
นะตอนนั้น
รอ
เหรอ
ใช่ใช่
คือน้องคนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้เขียนว่า
เป็นเลขโรมันครับเป็นวันครบรอบ
วันครบรอบ
ถ้าเกิดมองดีๆจะเห็นอยู่พี่
ใช่ผมยังผมยังเห็นอยู่วันครบรอบที่เราที่คบกับน้องคนนี้เฮ้ยคุณแม่งอินนะ
คบกันใช่ อินอินไหมพี่ผมอิน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่วะ
ตอนนั้นเท่าไหร่สิบเก้าครับพี่สิบเก้าประมาณสิบเก้าครับ
ความรักนำทางนะเนี่ยคนเนี้ย นะ
เออ
ใช่ผม
เขารักแล้วทุ่มเทมากนะ
เด็กกว่าหรือเยอะกว่า
เขาเด็กกว่าสองปี
เขาเขาเด็กกว่าคุณสองปีก็ตอนนั้นแปลว่าเขาก็เพิ่งสิบเจ็ดใช่ป่ะ
ประมาณนั้นนะใช่
โอ้โหเด็กนะ
เด็กเด็กพี่ตอนนั้นเด็กมาก
เออ กว่าจะมาทับนี่ก็อีกสักพักใหญ่นะถูกป่ะ
เพิ่งผมเพิ่งมาทับเมื่อประมาณหกเจ็ดเดือนที่แล้วนะพี่นะ
ใช่ไหม
มันอย่างนี้พี่ปอนิกเขาสักเป็นชิ้นๆใช่ไหมแบบที่พี่บอกไว้จุดๆอย่างเงี้ยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะพี่
เออ อ่าโอเคอ่าอ่า
อ่ะค่อยๆไล่ก่อน
เยอะมาก
ตรงนี้อ่าแล้วไงต่อ
แล้วเดี๋ยวบอกทีเดียวดีกว่าว่าทำไม
มีตรงนี้ใช่ไหมพี่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนี้อีกเป็น
ครับ ตรงนี้ทำอะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นฟอนต์เป็นฟอนต์คำพูดเขียนว่าแบบเอ่อ
I love you
ฉันเลิก
you ผมเขียนว่าอะไรวะ you my energy to infinity and beyond
โอ้โหนี่ก็สักให้ผู้หญิงอีก
ใช่ ใช่แต่ว่าผมจะใช้คำว่า you you ในที่นี้คือคนที่ผมรักทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่แต่ก็คือก็มาจากอันเนี้ยพี่ก็คือรอยสักนี้ก็คือคนเดียว
คือ
อืม
อ่าโอเคแต่ว่าอันเนี้ยก็แต่ว่าเอาจริงนะตอนนั้นก็คือสักให้เขาแหละบอกเขาว่าเขาคือ energy
นึกออกไหม ใช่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 
แล้วก็บอกช่วงนี้รันดอน
ใช่
อืม beyond beyond
ประมาณนั้นพี่
เออ beyond
ความรักเดินทางพี่ผมอะ
beyond เออ
เออ แต่ทุกวันนี้แม่งล้มหมดแล้วนะ <laughs> แม่งทับหมดแล้ว
<laughs> มี story พี่มันมี story
เออโอเคอ่ะแล้วไงต่อเอ่ย
นี่เสร็จแล้วก็มาตรงนี้
อืม
สักว่าเอ้ยอันนี้ผมสักกับพี่เมฆแล้วปะ
ไอสันแขนนี่น่าจะใช่ครับครีเอทีฟสักอย่างปะ
แล้วก็ตรงนี้ อ่ามีตรงนี้สามเหลี่ยมก่อนมันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ด้วยพี่
โอเค
นี่หลังแขนนะพี่
สามเหลี่ยม ตรงเนี้ยสามเหลี่ยมสามสี่อันมั้งพี่ไม่รู้
อ่ะ ทำไมแล้วทำไม
มันจะมีความหมายหมดเลย
สรุปว่าไอ้สามเหลี่ยมตรงเนี้ยเซตเนี้ยที่มาเนี่ยก็คือยังคบกับไอ้สามเหลี่ยมคนนี้อยู่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มาเติมสามเหลี่ยมเพิ่ม
ใช่คบกันนานอยู่พี่นานเลยคบกันนานเลย
ก็คือชอบแล้วชอบก็เริ่มมีความรู้สึกไอ้ยชอบสามเหลี่ยมว่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็มันก็มีความหมายทุกอันด้วยที่ผมใส่ไป
มันความหมายมันคืออะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นที่เรามานั่งนั่งเลือกกันแต่จำไม่ได้แล้วนะพี่นะ
พอจำได้ไหม
สามเหลี่ยมนี่แฟนสามคนหรือว่าอะไรสักอย่าง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สามเหลี่ยม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
แต่มันมีความหมายของมันนะ
อ่า มีความหมายของมันทุกอันแต่จำไม่ได้แล้วเพราะนานมากแล้วพี่เมฆนานมากและอันนี้ก็คู่เหมือนกัน
นาน
perspective
เออ perspective
perspective
ใช่
ผู้หญิงก็สักคำว่า perspective เหมือนกัน
ใช่แต่เขาสักตรงนี้
อ๋อ
เราสักตรงนี้
อ๋อโอเค
อ่า ก็มีความหมายพี่
อ่ะแล้วเกี่ยวผู้หญิงคนนี้มีอะไรครับ
อ่าไม่มีแล้วพี่
หมดละตอนที่มาคุยกับเมฆตอนที่นี่คิดว่าเฮ้ยผมจะ cover งานนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
ผมเปลี่ยนเบอร์เลยพี่ผมเปลี่ยนเบอร์เลย
มาคุยกับเมฆ <laughs>
เปลี่ยนเบอร์เลยอย่า
ตอนนั้นน่ะนิกคิดว่าถ้าจะ cover ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องทำอะไรได้บ้างนะวันนั้นที่เราคิด
ใช่ใช่คือณตอนนั้นเลยเอาตรงๆพี่ตอนนั้นผมหลุดมากมันเป็นช่วงที่ผมมีปัญหาชีวิตมีปัญหาการทำงานมีปัญหากับพี่พศด้วยช่วงนั้น
อืม อ่ะโอเค
แล้วก็ความรักผมก็มีปัญหาด้วยก็เลยคิดว่าแบบเอ่อชีวิตเนี้ยผมจะหันหลังให้วงการละณตอนนั้นนะพี่คือจริงๆการที่ผมเล่นหนังผมทำงานอย่างเงี้ย
อืม
คือการที่จะสักออกมาถึงขนาดเนี้ยโหมันเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยนะพี่
ใช่ แล้วคุณยังเด็กด้วย
เด็กด้วยใช่
เออคุณก็เลยคิดว่าถ้าสักขนาดเนี้ยช่างแม่งละกูจะทำและกูจะไม่อยู่ในวงการบันเทิงละ
ช่างแม่งละ ใช่ มันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมแบบอยากทำช่อง YouTube ผมให้มันแบบไปไกลๆแบบมากขึ้นเพราะว่าผมจะได้ผลิตเงินเองได้
อ๋อโอเค คุณก็เลยคิดว่า YouTube สามารถเป็นตัวตนของตัวเองได้โดยไม่ต้องไปแคร์ว่ากูจะ
ใช่ ใช่
มีรอยสัก
มีรอยสักจะมีแฟนหรือจะทำอะไรผมทำผมจะเป็นตัวของตัวเอง
ทำช่อง YouTube มาเป็นไงบ้าง
ตอนนั้นตอนนั้นดีฮะ ดีเลย
ก็คิดว่าเฮ้ยแม่งถือว่าโอเคความคิดของเราแม่งถูกต้องละ
ครับ
แล้วตอนนี้จะกลับไปเล่นหนังก็ได้นะ
ก็ได้ แต่ว่าก็ก็อาจจะเปลี่ยน
เออ
เฮ้ย
character พี่
ก็ตอนนี้คุณก็เล่นกลับไป
ใช่
ตอนนี้กลับไปเล่นหนังก็เป็น
เล่นหนังเลยนี่กลับไปเล่น
เออ
ตัวร้ายแทนเงี้ยพี่
แบบเรื่องใหม่
ใช่ไหมก็
ใช่เป็นตัวร้ายแทน
ก็อีก feel นะนี่
พี่เกิดก็เป็นนะพี่
พี่เกิดชิลเลอร์ใช่ไหม
สัก พี่เกิดชิลเลอร์สักเพื่อที่จะออกจากวงการนะ
เออ
แต่พอเขาบอกว่าพอกูยิ่งสักไปงานกูยิ่งเยอะ <laughs> ก็
งานเยอะ
เออใช่ใช่
เลยกลายเป็น
งานเยอะขึ้น
ใช่
แกก็
แล้วใครบอกเมฆว่าเขาสักเพื่อจะออกจากวงการพี่สัมภาษณ์เขาล่าสุดเขาไม่พูดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกออกจากวงการ <laughs> เหมือนกันแกก็ไม่อยากแบบไม่อยากแบบทำแบบนี้แล้วอะเออไม่อยากจะแบบมาแสดงอะไรเยอะแยะมากมายแล้ว
<laughs> เออแก อ๋อ โอ้นี่มึงมึงรู้ดีกว่าพี่เกิดอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs> แหมก็ใส่สีอ่ะ Tattoo Brothers ใส่สีทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อ้าวแล้วทำไมถึงเลือกลายนี้ครับ
ไม่ใช่พี่ปอแก้อันนี้ก่อนแล้วถึงจะมาแก้แขนนะ
แก้ไหนก่อน
แก้ไอ้ทางมะพร้าวเนี่ย
ทำมะพร้าว
อ๋ออ๋ออ่ะ
ที่ที่ตรงตรง
เป็นนก
อ่ะอ่ะ
นี้เต็มก่อน
กูขอโทษเมฆ
<laughs> ไม่ใช่
กูไม่รู้
ไม่ใช่พี่เดี๋ยวจะลืมทางมะพร้าวไปคือเขาแก้อันใหญ่ก่อนแล้วไอ้พวกนี้มันยังจุกจิกอยู่
เออ อ๋อโอเค
ใช่
แล้วพออยู่ไปหลายๆปีเขาก็เลยอยู่ดีๆก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่
อืม
อยากปรับเปลี่ยนใช่
แล้วก็มีปัญหาชีวิต
เออ
เนี่ยผมไม่ได้ใส่ไข่พี่ก็บอกว่าผมเป็นคนอย่างนี้อีกแล้ว
เมฆปวดขี้เปล่า ได้ข่าวเมียบอกว่าเมฆปวดขี้เมฆไปขี้ได้นะ
ผมบอก มันบอกอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะผมไม่มีเมียครับพี่
ไม่ พี่จะถามว่าแล้วกูจะ
ผมไม่มีเมีย
กูจะชวนน้องเข้ามาสัมภาษณ์ทำไมกูไม่สัมภาษณ์มึง
อ๋อโอเค โอเคครับพี่โอเค
<laughs>
เดี๋ยวหาว่าใส่ไข่อันนี้พูดแล้วกัน
อ่ะต่อแล้วงั้นงาน cover ก็คือชิ้นแรกก็คือที่อก
ใช่ฮะที่อกทั้งอกเลย
ทำไมถึงสักเป็นรูปไอ้นกฮูกทั้งอกนี้
ตอนแรกมันมาเป็นปีกแล้วไงพี่
ครับ
เราก็ต้องเป็นนกแล้ว ทีนี้เราต้องดูว่านกยังไงให้มันแบบเออเราชอบอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเป็นนกฮูกอะ
ตอนนั้นผมเห็นฝรั่ง
อ๋อ
สักนกฮูกกันเยอะมากเลยฮะ
อืมอืม
มีนกฮูกนกเหยี่ยวอะไรเงี้ยฮะ
มันก็มีความ dark dark ของมันหน่อยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
นกฮูกไอ้นี่เขาไม่ชอบนอนกลางคืนด้วยเขาไม่
อืมอืม
อ๋อ
ค่อยชอบนอนกลางคืนแล้วนกฮูกมันเปรียบเสมือนปัญญาอะไรเงี้ย
เออ อ๋
ก็เลย ผมก็เลยบอกเฮ้ยถ้าอยากได้นก ตอนแรกจะเอาเป็นนกเหยี่ยวอินทรีอะไรเด้อ
ครับ
แล้วบอกเฮ้ยคุณไม่ชอบนอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ก็
มาจากพี่เมฆกันแหละพี่
มีปัญญาด้วยเกี่ยวกับปัญญาอะไรอย่างเงี้ยคุณ
บิวบิวบิว
เออ
ก็ไปอย่างนี้เลย
แล้วตอนนั้นทำไมถึงเลือกจะสักสไตล์เป็น dot เป็น dot work เป็นอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่าวะ
ตอนนั้นอยาก ไม่
ตอนนั้นไม่มีใครทำเนอะ
ใช่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากซ้ำด้วยไงพี่
นี่ นี่มึง นี่ dot work ป่ะครับแม่งมึงสัก dot dot work ยังไงวะเนี่ย
มันเริ่มไม่นี่แล้วไง
ว้า
เออ
การแคนเซิลเพียบอะเทปนี้ออก
มันนานแล้วไง
มึง
ไปอะ
มึง dot ได้หยาบมากพี่เมฆ
ไม่ใช่พี่
มึงใช้เทคนิคอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เมื่อก่อนอ่ะมันยังไม่มีใครทำเลยตอนแรกๆอ่ะ
อืมใช่ใช่
เออ
แล้วตอนดีไซน์กันอ่ะช่วงนั้นอ่ะ จี โอ มีแล้วเมืองนอกเป็นเป็นสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เริ่มมีแล้วล่ะเนาะแต่ว่าพอมันทำเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะฝรั่งยังไม่มีใครทำเลยนะชิ้นที่แบบอยู่ดีๆจะมา จี โอ แบบ
เออ
แล้วพี่แกเดี๋ยวถ้าพี่เห็นรูปแล้วพี่จะตกใจ
เออ
ครึ่งหนึ่งเป็น จี โอ แต่อีกครึ่งไม่เชิงเป็น จี โอ อ่ะพี่
คือตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น
มันมันมันเป็นแบบนั้นแล้วก็
ให้เป็นเก่า
ใช่แล้วก็
อ๋อมันเกี่ยวใช่ไหมเพราะว่าแม่ง cover แม่งเลยเป็น จี โอ อีกอีกข้างหนึ่งมันเลยไม่สามารถที่จะมีโปร่ง
ใช่พี่ใช่เลยพี่ปอถูกต้องเลยใช่ครับพี่ใช่ครับพี่
มันต้องโปร่งมันโปร่งมากไม่ได้เพราะมันเป็นงานงานสัก cover
ใช่ ใช่แล้วแต่ฝั่งที่
โอเค
dot อะเอาจริงๆอันนี้ก็พูดแบร์ๆเลยนะ
เออ
ก็สมัยก่อนอะเราก็ไม่ได้ dot เซียนขนาดนั้นหรอกเราแค่อยากจะ dot ให้เม็ดมันใหญ่หน่อย
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
สมัยนี้เทคนิคมันเยอะแม่งก็ไปทำให้มัน
เข็มไม่ใช่พี่
ให้เครื่องมันเดินช้าลงนั่นนู่นนี่
ใช่ครับแล้วก็เวลาจะ dot เม็ดใหญ่จริงๆเมื่อก่อน dot ลงไปเลยใช่ไหมพี่เราไม่รู้แต่จริงๆเราควรจะใช้เข็มเล็กนี่แหละ
เออ ค่อยๆทำ
ทำกลมๆแล้วค่อยถมมัน
อุ้มใช้เวลาเนาะ
ใช่ใช่แต่เมื่อก่อนเราก็ซัดไปเลยปุ้ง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 
อ่ะกี่ปีละนานมากแล้ว
โอ้ยผมย้ายมานี่สี่ปีกว่านี่สัก
ๆนานมาก
อืม
ตั้งแต่ยุคประตูน้ำอ่ะพี่
ตั้งแต่อยู่ใช่พี่ใกล้
อ๋อโอเค
เจ็ดแปดปีแล้วล่ะ
เสร็จงานนี้ปุ๊บแล้วที่คิดจะมาแก้งานเนี้ยเมฆเขาให้คำปรึกษาว่าไงครับ
ครับ คือจริงๆผมบอกว่าเออพี่เมฆผมอยากทับแบบทั้งแขนแบบทับใหม่หมดเลยเพราะว่า
เออ
เราเห็นตัวเองตลอดอะพี่ในในกระจกในอะไรคือแบบมันไม่ใช่ความอ่ารอยสักที่มันมาจากตัวเราจริงๆอะ นึกออกไหมพี่
มันมาจากเมียเก่าเราแฟนเก่าแฟนเก่าเรา
มันแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เออเออ
พอพูดอย่างเงี้ย
มีคนอื่นมาเกี่ยวอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอออยากจะทับให้มันหมดไปเลยอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบเริ่มต้นเลย
เออเออ อืม อืมอืมอืม
ก็เลยปรึกษาพี่เมฆว่าแบบเออถ้าเกิดมันเป็นลายญี่ปุ่นหรือว่าแบบแต่ว่าไม่ให้มันเป็นญี่ปุ่นจ๋าได้ไหม
อืมอืม
ใส่อะไรลงไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
สวยนะผมว่ามันมันดูมีมิติมันดูแบบซับซ้อนใน
ครับ
ใช่
การวางลายต่างๆเมฆตอน
ช่างฝีมือดีมากนะเนี่ย
ไอตอนที่เราทำอันนี้ให้เขาอะเรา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 คิดยังไงวิธีการ
ผมคิดยังไงใช่ไหมพี่
เออ
ส่วนใหญ่แล้วอันนี้โอ้รายการพี่ปอดังด้วยจะได้ฝากไปบอก คนที่ดูด้วยนะครับเวลาจะสักอะครับถ้าไม่รู้จะสักอะไรอะให้นั่งนึกก่อนเสมอในใจตัวเองว่าเฮ้ยเราเองอะชอบอะไรก่อนอะไรนี่สำคัญเลยนะพี่
เออ เออ เออ
ชอบอะไรชอบมากๆชอบจริงๆนะไม่ได้ตามใครนะแต่อาจจะมี
เออ
reference มาจากอ่าพี่ปอแบบเนี้ยสักหอยอะไรเงี้ยแล้วชอบแบบนี้มีไทยอะไรเงี้ยอย่างนิกผมถามเขาก็เป็นคนที่คิดมากเกี่ยวกับรอยสักมากๆนะเอาจริงเห็นเขาเป็น
เออ
ใช่
แบบนี้นะเขาคิดมากเลยเขาบอกเขาชอบญี่ปุ่นผมบอกแน่ใจนะมันแก้ไม่ได้แล้วนะ
ครับ อืม อืม
เขาบอกญี่ปุ่นแต่ไม่อยากได้อะไรที่มันเป็นสัตว์อะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นเลยผมก็เลยเฮ้ย
โอเค
แล้วมันคืออะไรจะสักลมญี่ปุ่นเนี่ยนะหรือเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาชอบน้ำเขารู้สึกว่าเขา
เออเออ
ไม่นิ่งเขาอยากให้มันมีความแบบเป็นญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยกลายเป็นสไตล์ญี่ปุ่นโอเค
เออ อืม เออ โอเค
แล้วก็ตัวตนของเขาคือชอบอะไรที่มันอย่างที่พี่ปอบอกอะที่เขาชอบสามเหลี่ยมอะมันตั้งแต่ต้นเลยแสดงว่าในใจลึกๆกับจิตจิตวิญญาณก็ชอบอะไรที่มันมีความเป๊ะเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนมีเป็น pattern อ่ะ
pattern ใช่พี่ก็เลยแบบว่า
เออ สวย
เอามาผสมกันเลยแล้วทำยังไงให้มันหลบกับของเก่ากับของใหม่ให้มันลงไปพอดี
อืมอืม อืม
ผมก็เลยจับมา mix กันปุ้งปุ้งปุ้งก็เลยเป็นแบบนี้เลยพี่
เป็นไงพอทำมาอย่างงี้นิก happy นะ
happy พี่ชอบ
ก็เดี๋ยวจะ cover อีกรอบหนึ่งได้ข่าวมา
เอ้ยจริงป่ะ ไม่แล้ววันนี้มาสักเพิ่มไม่ใช่เหรอ
วัน
สัก
วันนี้มาเก็บเก็บงานพี่แล้วก็
มาเก็บงานนะพี่
อ๋อก็คือ
เผื่อเผื่ออีกข้างด้วย
ทำให้มันให้มันดูมีมิติ มากขึ้นเก็บงานเนี้ยบ
ก็จริงๆนิดหน่อยพี่มันเพราะว่างานเขาสักทีเยอะๆมันจะมีตรงไหนแตกนิดนึงแบบ
ใช่
มีเส้นแตกหน่อยๆอย่างเงี้ยสีขาวยัดไป
โอ้
ธงชาติยังไม่หายก็อาจจะเอาอีกสักรอบ
ๆโอเค เข้าใจ
ให้มันกริปทั้งแขนเงี้ยครับพี่แต่ว่ารอยเก่าไม่หมดนะ
อ๋อวันนี้วันนี้ก็คือซัดนี่ก็คือ
เก็บงาน
ใช่ฮะเก็บ
เก็บงานทั้งหมด
นะพี่ใช่
แล้วก็อาจจะต่ออีกแขนหนึ่งด้วย
มีโปรเจกต์ไปอีกแล้วคนนี้
อ่ามีมีโปรเจกต์เพิ่มพี่
อ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะตอนนี้นิกคิดว่าอยากทำอะไรครับ
จริงๆผมอยาก <coughs> อยากได้เป็นที่บอกกับพี่เมฆไว้อยากได้เป็น feel feel นี้เนาะแต่ว่าอยากให้มีตัวมังกร
ทีนี้เริ่มอยากได้ได้เป็นแบบโลกแล้วอ่าเป็นมังกรผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเป็นมังกรถ้าอย่างนั้นจะมาแบบอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไม่เอาละ
มีสัตว์มั่งละ
อืม
ตัวใหญ่ๆไปเลย
ที
แล้ว
เออ
เดียว
background ก็อาจจะเป็นเนี่ยแบบ
อ่า
อ่าให้แฝงเข้าไปในนั้นหรือจะอยู่ในเกตของมันหรือจะอยู่เป็น background อย่างเดียวอะไรเงี้ย
เออ ก็เป็นงาน black work เหมือนกัน
ก็ประมาณนั้น dark dark นิดนึงอะพี่
ใช่ไหม
ครับพี่
ตอนนี้ข้างหลังอะไรมีมีมีรอยไหมรอยสักปะ
ไม่มีฮะมีแค่ตรงนี้
นี่มีรอยสักข้างหลังไหม
ไม่มีเลยพี่
หลังยังไม่อยากทำนะ
จริงๆอยากนะพี่แต่ว่ายัง
แล้วถ้าถ้าเกิดว่าทำเราเราเราวางแผนว่าหลังอยากทำอะไรครับผม
จริงๆอยากทำเป็นญี่ปุ่นพี่แต่ว่ายังปรึกษาพี่เมฆอยู่ตอนนี้
อ่า
ญี่ปุ่นแปลกๆงั้นเหรอพี่
ใช่แบบแบบแปลกๆนะพี่
ก็เข้าใจอ่ะ
แบบมี pattern อะ
ผสมผสมหน่อย
เออแบบ neo Japan แต่แบบเท่ๆเป็น black and gray
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ดูแบบ
วาง pattern มีเออเออเคยคิดจะขึ้นคอลงมือมั้งไหม
แปลกๆนี่ไงพี่
มี อันนี้ขึ้นเอออันนี้ลืมนี่พี่
ลืมไปนะเนี่ย
เออเนี้ย
เขียนว่า
อ่ะพี่ปออ่านพี่เขาสักคำว่าอะไร
เห็นไหมพี่
โหอ่านไม่
คำชะโนดใช่ปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
มันต้องอ่าใช้กระจกดูพี่คือถ้าเกิดเรา
ดาวินชีดาวินชีตัวหนังสือดา
อ่าเราเห็น
แก
วินชีแต่
กระจกอย่างเงี้ย
เขียน
เป็นภาษาไทย
เขียนว่า
กับครอบครัวพี่
พี่ พี่ต้องกระจกแล้วอ่านในกระจกถึงจะรู้ว่ามันแปลว่าอะไร
อ๋อ
อย่างนี้เลยเป็นตัวหนังสือดาวินชี
เป็นเป็นฟอนต์ไทย
เขียนว่า
อ่ะต้องสะท้อนกระจก
ครอบครัวพี่
ครอบครัวทำไมถึงสักครอบครัวครับ
ช่วงที่มีปัญหาที่อะไรเงี้ยฮะก็มีครอบครัวที่แบบอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอยากแบบส่องกระจกแล้วเราเห็นว่าเอออยู่ตรงนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค อืมอืม
ครับผมก็เป็นฟิป tattoo
โอเคสำหรับ ใครๆที่ติดตามนิกอ่ะคนนี้ก็คนติดตามเยอะเด็กๆวัยรุ่นที่ติดตามนิกก็เยอะเรากังวลบ้างไหมเฮ้ยเดี๋ยวแม่งอาจจะสัก ก่อนวัยอันควรหรือว่าถ้ายังไม่พร้อมแล้วจะสักตามเราไอ้ถือโอกาสบอกเขาเลยว่าเฮ้ยเกี่ยวกับเรื่องของรอยสักเนี่ยเราคิดยังไง
เออ ผมอยาก <laughs> อยากอยากบอกไว้นี่ดีกว่าพี่ว่าแบบคือจริงๆสักอะสักสักได้แต่ว่าอยากให้เตือนว่าแบบให้เลือกลายดีๆดีกว่าเพราะว่าจริงๆคนเราความความชอบอะมันเปลี่ยนไปตลอดเปลี่ยนไปเรื่อยๆหาว่าแบบตัวเองชอบอะไรที่สุดอะไรเงี้ยฮะ
เออ อืม ครับ อืม
อยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าอย่างผมอย่างเงี้ยแค่อยากมีรอยสักลายไหนก็ได้อะไรเงี้ยถึงเวลาจริงๆมันก็ต้องมาแก้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า อืมอืม
ใช่เจ็บกว่าเดิมด้วยครับผม
และสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองสักตามใจแฟนอย่างที่นิกเคยเป็นมีอะไรจะบอกเขาหน่อยไหม
ครับ ก็ถ้าเกิดมีความสุขก็ทำต่อไปฮะเพราะว่าจริงๆผมถ้าให้ย้อนกลับไปผมก็ทำนะ
โอ้
อืม
เพราะว่าผมอ่ะ
โห
feel ตอนนั้นมันได้พี่การที่เรามา
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เออ
ดูไอ้ที่เราทำอ่ะเราจะจำ story ได้หมดเลยว่าแบบเอ้ยอันนี้เราสักเพราะอะไรอันนี้เราสักเพราะอะไรแก้เพราะอะไร
เออ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรทับไปแต่อย่างน้อยความทรงจำยังอยู่กับเรา
ยังอยู่
มองไม่เห็นด้วยตาแต่เห็นด้วยใจ
มัน
เอ
แต่ผม
ไอ้
อ
แต่ผมเห็น
ยาไอ้ยา
ผมเห็นทุกอันชัดชัดอยู่เลยนะพี่นึกออกปะเพราะว่าเราเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอ่ะอ่า
เออ คนอื่นมองไม่เห็นแต่เรา
เรารู้เรารู้
โอเค
ขอบคุณมากเลยนะเน็กขอบคุณมากวันนี้
ขอบคุณครับ
ได้คุยแล้วก็คือผมว่าที่สำคัญที่สุดคือผมได้รู้อีกหลายมุมมองจากน้องเองนอกจากรอยสักของน้องแล้วเนี่ยเป็นคนที่คูลมากเลยนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับผม
ครับพี่ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe รอติดตามช่องของนิกเองแล้วก็ Tattoo Clinic คลิปหน้ากับช่างเมฆแน่นอนเจอกันเย้